กลับมาพบกับช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าดวงของใครจะเป็นยังไง อาจารย์น้องมีคำตอบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีแน่นอนชัวร์
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์น้อง
คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะดวงที่ต้องแก้ไขและดวงที่ต้องแก้กรรมเนี่ยของดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะเพราะว่าดาวที่ได้ตกมานานแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
จากหมากรุกที่เราวางไว้ให้ดูตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยเราจับมาก่อนที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรจะเกิดการคำพยากรณ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือปัญหาทางด้านของผู้ใหญ่
อืม อืม ค่ะ ยังไงคะ
คือพูดแล้วผิดหูชาวบ้านเขาผู้ใหญ่เนี่ยเพราะว่าดวงเขาอะ
อีกแล้ว อืม
ดวงของเขาตกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะสิงหา
อืม
คนที่เกิดเดือนสิงหาคนที่เกิดวันอาทิตย์
ค่ะ
ข้อแรกเลย
ค่ะ
ดวงระมัดระวังในเรื่องต่างๆค่อนข้างมากเพราะดวงยังไม่หายตกเลยปีนี้โดนไปครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
การแก้ไขหลักเกณฑ์ของวิบากกรรมของท่านต้องไปเติมน้ำมันตะเกียงเมื่อกี้อาจารย์น้องเติมไปละ
ค่ะ อืม เติมเราต้องเติมยังไงคะอาจารย์น้อง
อย่างเนี้ย
วน
ไม่วนค่ะคือการเติมน้ำมันตะเกียงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยและทุกๆคนเนี่ยคิดว่าตัวเองจะต้องวนถามว่าวนแล้วเรื่องเดิมกลับมาปะก็กลับมา
ไม่วนเหรอ กลับมาอีก อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรอ่ะ
เราต้องเติมยังไงคะอาจารย์น้องเติม
ก็เทเลย
อ๋อ เทเลย แล้วคือทุกอย่างก็จะไหลไป
ใช่ เนี่ยค่ะสมมติน้ำมันตะเกียงเราก็เทเลยอย่างนี้เลยืค่ะ
อ ม อืม ก็จะทำ
ขอให้มีโชคมีลาภมีแฟนมีสามีอะไรว่ากันไป
เออเอออย่างนี้นะ อืม
นะชีวิตรุ่งเรืองสว่างไสวกันอะไรแบบนี้
ค่ะ อืมแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ล่ะคะ
คนที่เกิดวันจันทร์นะคะทำบุญด้วยเขื่อนนะคะทำบุญด้วยการสร้างเขื่อน
ค่ะ ค่ะ
สร้างเขื่อนตามแต่ละที่ก็จะมีการสร้างเขื่อนอยู่แล้วตามวัดตามวาที่
อืม ค่ะ
อยู่ใกล้ๆนะคะใกล้ๆคูคลองต่างๆเขาจะมีการสร้างเขื่อน
อืม หมายถึงว่าไปร่วมไปร่วม
อิฐหินปูนทรายใช่เพื่อเป็นการป้องกันดวงตัวเองเพราะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยบางครั้งพูดอะไรมักไม่ค่อยคิด
ไปร่วมอืม ค่ะ เออ จริง <laughs> จริง
คนที่เกิดวันจันทร์พูดอะไรมักไม่ค่อยคิด
จริง
แล้วก็ทำอะไรมักขี้น้อยใจง่ายเราเลยต้องเอาเขื่อนมากั้นก่อนความน้อยใจมันจะหมดไป
จริง อืมใช่
คนเกิดวันจันทร์เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยควรจะต้องสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันใจตัวคุณเองขี้น้อยใจขี้สงสารนี่คือหลักเกณฑ์ของดาวจันทร์ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นหมากรุกก็จะบอกด้วยนี่ค่ะคือเพศดาวจันทร์ขึ้นมาในตำแหน่งดวงชะตา
ค่ะ อืม จริง อืม
การแก้ไขอยู่ตรงนี้เลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นให้ไปสร้างเขื่อนทำบุญด้วยน้ำบ่อยๆหรือแก้ถ้าไม่มีเขื่อนให้ทำนะ
อืม ค่ะ
ทำบุญด้วยถังน้ำแล้วก็แท้งน้ำ
บนด้วยน้ำ อ๋อ อ๋อ เหมือนเป็นการอบอุ้มน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แบบนี้ ท่อน้ำสายยางได้หมดเลยื
อ ม โอเคแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอังคารล่ะคะ
นี่แหละ ถ้าท่านที่เกิดวันอังคารนะคะให้ทำเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์
ค่ะ อืม
นะคะ1อุปกรณ์การแพทย์เลย2ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆถ้าคุณทำแล้วเนี่ยคุณจะเกิดผลดีแล้วบอกเลยว่า
อืม
เรามาแก้กรรมนะ
ค่ะ
แก้กรรมในสัปดาห์นี้หรือเดือนนี้
อืมอืม
เนี่ยจะส่งผลดีกับดวงชะตาของท่าน
อืม
ส่วนท่านที่เกิดในวันพุธ
ค่ะ
นะคะการแก้ไขด้วยหนังสือเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องราศีกันย่ามีดาวพุธดาวพุธคือหนังสือธรรมะดาวพุธคือการเจรจาการพูด
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
การทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการพูดเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนเจรจาดีแต่บางครั้งเนี่ยการเจรจาของดาวพุธในตำแหน่งราศีหรือตำแหน่งตัวตนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มักจะเกิดการเสียหายจากดาวตัวเองมา2 ปีแล้ว
คือพูดเองเสียเองงี้
2 ปีแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งเป็นนะมันเป็นมา 2 ปีเพราะฉะนั้นท่านนี่มีดาวพุธทั้งหลายทั้งแหล่มิถุนา
เออ อืม ค่ะ
กันยาเกิดวันพุธ
ค่ะ อืม
หรือมีพุธเสียเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำแบบนี้เป็นหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำเนี่ยปั๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยจะมีปัญหา
อืม อืมก็คือต้องทำบุญด้วยหนังสือ
ใช่แต่ถ้าคุณแก้หนังสือเนี่ยแล้วคุณก็บอกไปหมดเลยโชคลาภการเงินการทองทุกอย่างให้ดีขึ้น
อ๋อ อืม
รับรองเลย
จำเป็นไหมคะต้องเป็นหนังสือธรรมะ
จำเป็นค่ะ
อ๋อ
หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็ได้
อืม
หนังสืออะไรก็ได้ที่เราอ่านแล้วเอาไปถวายกับพระก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาไป
อืม
อ่านเยินแล้วห้ามไปนะซื้อใหม่ๆไปถวายพระและให้พระเอาไป
เออเออเออ ค่ะ อ๋อ
นำไปให้ชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยก็จะเกิดผลดีเกิดขึ้น
อ๋อ อืมต่อกันที่วันพฤหัสเลยค่ะอาจารย์น้อง
วันพฤหัสนะคะ ดวงชะตาของเขาเนี่ย
ค่ะ
เนื้อดวงบอกถึงว่าเมื่อปีที่แล้วเป็นอุบาทปีนี้ปกติ
ค่ะ
นะคะไม่เป็นไรแต่ในดวงชะตาของปีนี้ดวงคุณเป็นขาขึ้นสิ่งแรกเนี่ยไปถวายพระประจำวันเลย
ค่ะ อืมอืม
จะทำให้ดีกว่า
อืม
หรือเป็นเทพตามสีตามวันจริงๆนะอาจารย์น้องเอามาด้วยนะไม่ได้เอาเข้ามาให้ดู
อืมเสียดาย <laughs> ยังไงคะ
แม่เสียดาย จะได้รู้ไงว่าเราจะบูชาพระพิฆเนศองค์ไหน
อ๋อยังไงอะคะอาจารย์น้องเหมือนหมายถึงว่าพระพิฆเนศมีหลายสีเหรอคะ
อย่างนี้ ใช่แล้วก็มีหลายคาถาด้วยถ้าไม่มีจริงๆเราก็ใช้โอมศรีคเนสยานมหาอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้ต้องไป search ในเน็ตกันได้ใช่ไหมอืม
นะคะ ใช่แล้วก็จะมีเป็นคาถาของพระ พิฆเนศประจำวันเลยแล้วก็หาตามสี
อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าคนที่กำลังดวงดีอยู่แล้วก็จะยิ่งส่งเสริมให้ไปในทางที่ดีขึ้น่
ใช
อืม
ก็มีคนนึงบอกว่าจุดธูปหาอาจารย์น้องอาจารย์น้องพูดเรื่องปู่ฤาษีวันนั้น
อืม
เขาก็แบบ อยู่เฉยๆเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจุดธูปขอให้เจออาจารย์น้องโทรติดอาจารย์น้อง
อืม <laughs> แฟนคลับ
ซื้อหวยรายวันถูกด้วยอะไรแบบเนี้ยขอให้ติดและขอให้ถูกหวยขอปู่ฤาษีขอปู่คเนศตามที่อาจารย์น้องบอกเป๊ะเลย
โอ้โห อืม อืม อืม
เชื่อไหมถูกหวยอาจารย์น้องพูดอะไรปุ๊บนะอีกวันเอาที่เราพูดเนี่ย 01ก็ไปซื้อ58 ล่าสุดก็เพิ่งออก
อืม อืมนั่นไงอาจารย์น้องจอมใบหวย <laughs> อืม
ไม่ใช่ 38นะ ไม่เขาเอาไปซื้อเราก็พูดว่าเลขที่ 358เขาก็เอาไปซื้อเลยอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะเนื่องด้วยจากที่คุณเป็นคนที่เกิดในวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ควรทำบุญด้วยพระประจำวันเกิด
ค่ะ
นะคะหรือสีประจำวันเกิดนะคะก็จะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ล่ะคะอาจารย์น้อง
นะคะ ถ้าท่านที่เกิดวันศุกร์ดวงโชคดี
ค่ะ
นะช่วงนี้มีเกณฑ์การมีการปรับขยับขยายมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเนื้อดวงชะตาดีขึ้น
ค่ะ อืม
จากเดิมเนี่ยว่าปี52ไปเดี๋ยวปีนี้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกณฑ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รถใหม่
ค่ะ โอ้พระเจ้า
ใครจะซื้อรถใหม่เนี่ยวันศุกร์นะซื้อเลย
เออเบนซ์สปอร์ตหรือเปล่านะจ๊ะ
นี่ไงเห็นไหมจ๊ะที่วางไว้เนี่ยจ๊ะมีทั้งรถมือหนึ่งมือสองเลย
<laughs> เออ ที่สุดอะดวงดีสุดอะ
ดวงดีสุดน่าโชคก็มี
อืม อืมแล้ววันเสาร์ล่ะอาจารย์น้อง
วันเสาร์เนี่ยหนึ่งเดิมเขาเป็นคนค่อนข้างเนื้อแท้ของเขาเนี่ยคือคิดเยอะสละตะ
อ
คิดมากวางแผนชีวิตค่อนข้างมากแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่ง plan ชีวิตให้กับใคร
ืม คิดเยอะ อืม ค่ะ
การแก้ไขหลักเกณฑ์วิบากกรรมไปทำบุญที่ดินซะ
ที่ดิน
ถูกค่ะ
ยังไงอะคะ
ก็ไปซื้อที่ดินตามวัด
อ๋อ บริจาคอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อื
เพราะว่าทำไมถึงทำแบบนั้นหนึ่งคนเกิดวันเสาร์ส่วนมากอดีตเนี่ยอดีตชาติโกงทรัพย์ที่ดินเข้ามา
ม ค่ะ
และอาจารย์น้องดูดวงไม่ต่ำกว่า
ว้าว
5,000 คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยกรรมตัวนี้ทั้งนั้นเลย
อืม อ
พอไปืซื้อแล้วดีขึ้นอ่ะ
ม อืม
คุณสังเกตเดี๋ยวคุณจะโดนคนอื่นเขาเอาเปรียบโดนโกง คุณจะคิดเยอะ
อืม
มีเรื่องต่างๆ ให้คิดอยู่ในหัวสมองคุณอ่ะ
อืม แสดงว่าต้องแก้ให้ตรงจุดเนาะชีวิตถึงจะดีขึ้น่
ใช
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อแก้ไม่ตรงจุดนะ
ค่ะ
มันก็จะมีหลักเกณฑ์ของปัญหาของตัวเองเข้ามา
อืม อืมก็
เพราะนี่ไงถึงได้บอกว่าเป็นที่มาของว่าการแก้ไขกรรม การแก้ไขในเรื่องต่างๆของชีวิตไง
ค่ะ อืมโหยเสียดายจันน้องหมดเวลาละ
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพูดต่อ
สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะที่รายการ PRvariety นะคะทุกวันศุกร์ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วิธีแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของดาวอังคารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องจุดธูป8ดอกนะตามเลขกำลังของดาวอังคาร
อือหือ เวลาเท่าไหร่นะคะ
นะครับ
22 นาฬิกา
22 นาฬิกา
14 นาที
14 นาที